ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตลอนไทยแลนด์ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คเอา อาร์ สิบห้า ออกมาครับนะครับหลังจากที่ เอฟ ซี บ่าวแจ็คถามหานะครับว่าทำไมบ่าวแจ็คอ่าไม่ค่อยเห็นขับรถ อาร์ สิบห้า ออกมาเลยนะครับอ่าบ่าวแจ็คขับออกมาครับแต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะครับท่านผู้ชมคือจะเอา อาร์ สิบห้า คันเนี่ยครับ ขับอ่าระยะใกล้ๆอะครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้บ่าวแจ็คก็เลยเอาออกมาอ่าทำคลิปนะครับ ให้หายให้หายสงสัยนะครับ บ่าวแจ็คจะขับรถ อาร์ สิบห้า ไปทำคลิปอ่าไปบินโดรนนะครับ ไปบินโดรนแถวอ่างเก็บน้ำอะครับท่านผู้ชมใกล้ๆบ้านบ่าวแจ็คนี่เองอะครับ ตามบ่าวแจ็คไปเนอะครับ อากาศวันนี้เย็นขนาดเลย มันเย็นแบบหนาวอะครับท่านผู้ชม ไปเก็บภาพมุมสูงนะครับที่อ่างเก็บน้ำอะครับ ช่วงนี้บ่าวแจ็คก็อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับไม่ได้ไป ที่อื่นนะครับไม่ได้ข้ามเขตจังหวัดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ พยายามจะควบคุมเรื่องอ่ารักษา เรื่องโควิดอะครับ ต่างคนก็ต่างช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือร่วมด้วยช่วยกันนะครับไอ้โควิดมันก็จะได้ไปจากโลกเราเนาะจะไปอยู่ดาวพระจันทร์ก็ไปอยู่เถอะไอ้โควิดอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะไปเลี้ยวขวานะครับ ถนนตรงนี้ก็คือทางแยกเฉลิมเกียรตินะครับ ว้าว วันนี้เอา อาร์ สิบห้า มาเพราะว่าบ่าวแจ็คเข้าไปในอ่างไงครับท่านผู้ชมแล้วก็มันจะมีประตูเล็กๆอ่ะ อ่าถ้าสมมติว่าบ่าวแจ็คเอา ซี บี ห้าร้อย มาบ่าวแจ็คติดปีบข้างเนาะไอประตูเล็กๆนี่นะบ่าวแจ็คคงจะขับเข้าไปไม่ได้อะครับสงสัยต้องชนแน่ ก็เลยเอา อาร์ สิบห้า มาครับ มันจะมีประตูเล็กๆหลายสองประตูประตูใหญ่ตรงนี้แล้วก็ประตูเล็กข้างในอะครับ เดี๋ยวจะขับเข้าไปข้างในเลย เนี่ยครับแถวๆนี้แหละ อืมแถวนี้ก็มีจักรยานให้เช่าออกกำลังกายกันนะครับตรงรอบขอบอ่างเนี่ยครับกายกัน นี่ไปจะเข้าไปละนี่ฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวก่อนที่จะบ่าวแจ๊คจะบินโดรนเดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะขับรถไปอ่า เข้าไปในอ่าถนน ขอบอ่างพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวบ่าวแจ๊คค่อยบินโดรนนะครับ ตรงป่าตรงนี้บ่าวแจ๊คก็เคยขับรถเข้ามาเล่นแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถวิบาก ถนนวิบากขับกัน เนี่ย เดี๋ยวดูข้างท้ายนี่เนี่ยเนี่ยตรงนั้นเข้าไปได้นะครับถ้าเอาอ่า ซี บี ห้าร้อยติดปี๊บนะเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวถ่ายรูปนี้แป๊บหนึ่ง
Okay. Yeah.
ถ่ายแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่มีคน เร็วๆสิเกียร์ว่างเร็วๆสิ นี่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายก่อน อาร์ สิบห้า นะครับเบาแจ็คชอบสีดำครับแล้วก็มีแดงอยู่ด้วยคาดด้วยครับ เป็นคนที่ชอบสีดำครับ แล้วก็ตัวเบาแจ็คก็ผิวดำด้วยครับท่านผู้ชม <laughs> มันจะได้กลมกลืนกัน อาร์ สิบห้า คันนี้เบาแจ็คนี่วิ่งได้อยู่ สามพัน กว่ากิโลนะครับรถออกจะเกือบสองปีแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคไป ไปต่อ เดี๋ยวขับรถไปสุดถนนนี้เลยเนาะ เดี๋ยวบินโดรนนี่มันจะหล่นหรือเปล่า <laughs> จริงๆตอนนี้อ่าคนยังไม่ค่อยมาวิ่งเยอะนะไอ้เบาแจ้งน่าจะมา บินโดรนก่อนเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับให้มันสุดทางก่อน ให้มันสุดถนนก่อนเนาะถ้าไม่งั้นเหมือนกับว่าเรามาไม่ถึง ตรงนี้เขาเพิ่งเผาอ่าพวกป่าไอ้พวกหญ้าเล็กๆเนี่ยเพื่อที่ว่าจะไม่ให้มันรกอ่ะนะ จะไม่ให้มันเปลี่ยว เอาตรงนี้แหละ เออตรงนี้โล่งๆนี่แหละ โอเค โอเค นัว งามเนาะ ทิว โอเค เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะบินโดรนนะครับ เก็บโดรน เก็บภาพมุมสูงมาฝากท่านผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางที่เที่ยว ที่พักผ่อนนะครับ ที่พักผ่อนหย่อนใจ อันนี้กล่องโดรนของบ่าวแจ็คครับ มาคนเดียว ลุยคนเดียว เล่นคนเดียว ทำคลิปคนเดียว สบายใจครับ เดี๋ยวเรามาบินโดรนมาดูภาพมุมสูงด้วยกันเนาะ บ่อยครั้งนะครับท่านผู้ชม เวลาบ่าวแจ็คบินโดรนอะ พอบินไปบินมาลืมอัดคลิปอะ ลืมกดอัดคลิปตลอดเลยประจำเลยอะ เดี๋ยวตอนนี้นะ คลิปตอนนี้นะ พระ อ่า ท่านผู้ชมคอยตะโกนบอกบ่าวแจ็คนะ กดอัดด้วย กดอัดด้วยอ่ะ อืม บ่าวแจ็คจะได้ไม่ลืม จ๊ะเอ๋ นู่นครับท่านผู้ชม นู่น เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแจ็ค อ่า วางกล้องแหมตัวหนึ่งก่อนนะครับ วุ่นวะวุ่นวายอยู่กับกล้องนี่แหละ อืม ท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยแป๊บหนึ่งเนอะ เนี่ยนะ แบบเนี้ยครับท่านผู้ชม ทุกครั้งนะครับ บ่าวแจ็คจะมาบินโดรนนะ มันตึงทำคนเดียวแบบเนี้ยครับ มันแบบต้องคอยเป็นสเต็ปสเต็ปอะครับท่านผู้ชม งงไปหมดอะครับ มาครับมาครับมาบัดรอช้าแล้วนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศวิวมุมสูงด้วยกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมสถานที่บ่าวแจ็คยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันของเมืองพัทยานะครับ
นู่น อยู่นู่น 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 อยู่นู่น
เพลงม่วนใบ้ม่วนบอด ม่วนใบ้ม่วนง่าวแต่ครับท่านผู้ชมเนาะ แต่แปลบ่ออกนะมันแปลว่าจะใดนะครับ <laughs> เห็นทำนองมันเพราะอะครับ อืมนะครับ กับบรรยากาศตรงเนี้ยงามกว่าครับท่านผู้ชมเนาะบรรยากาศดีดีดีแตะดีว่า
แดงๆนี่เป็นออกมาออกกำลังกายนะ มุมตรงนี้นะสวยงามเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ ในป่าที่รอบนอกของเมืองพัทยาครับ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะไปทางนู้นนะครับ นู่น ไปตามบ่าวแจ๊คไปครับ
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจ ขอบคุณนะครับทุกคลิกทุกคลิกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านี่นะ มันมีอะไรอย่างคอยติดตามคลิปของบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดนะครับ